NiceEveryday
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หลังจากที่น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ในสมัยของโนอาห์ผ่านพ้นไป มนุษย์เริ่มกลับมาใช้ชีวิตใหม่บนแผ่นดินโลกที่สดใสอีกครั้ง ลูกหลานของโนอาห์ขยายตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนกระจายตัวออกไป แต่ในเวลานั้น มนุษย์ทั้งหลายยังพูดภาษาเดียวกัน และสามารถเข้าใจกันได้อย่างไร้ข้อจำกัด วันหนึ่ง มีกลุ่มผู้คนเดินทางมาจนถึงที่ราบแห่งหนึ่ง ในดินแดนที่เรียกว่าชินา ดินแดนแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ และเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน พวกเขาจึงตกลงใจสร้างเมืองขึ้นที่นี่ เมืองที่จะเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองและความสามัคคีของพวกเขา พวกเราจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำกลุ่มกล่าว ให้เราสร้างเมืองที่มั่นคง และในเมืองนี้จะมีหอคอยที่สูงเสียดฟ้าสวรรค์ เพื่อให้ชื่อเสียงของเราก้องกังวานไปทั่ว และเพื่อที่เราจะไม่ต้องกระจัดกระจายไปยังที่อื่น เสียงของผู้คนดังก้องไปทั่ว พวกเขาต่างเห็นด้วยและเริ่มลงมือทำงานด้วยความกระตือรือร้น วัตถุดิบที่พวกเขาใช้ไม่ใช่หินธรรมดา แต่เป็นอิฐเผา ซึ่งพวกเขาสร้างขึ้นเอง และใช้น้ำมันดินหรือยางมะตอย แทนปูนเพื่อยึดอิฐให้แน่นหนา วันแล้ววันเล่า หอคอยค่อยๆสูงขึ้น ผู้คนมองมันด้วยความภาคภูมิใจ อีกไม่นานเราจะมีหอคอยที่สูงถึงฟ้าสวรรค์ พวกเขากล่าว พระเจ้าทรงมองลงมาจากสวรรค์ และเห็นการกระทำของมนุษย์ พระองค์ทรงสังเกตว่ามนุษย์กำลังรวมพลังกันเพื่อสร้างสิ่งที่ไม่ได้แสดงถึงความเคารพต่อพระองค์ หากแต่เป็นการแสดงความเย่อหยิ่งและความคิดที่จะอยู่เหนืออำนาจของพระเจ้า มนุษย์เหล่านี้มีภาษาเดียวกัน และเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปได้ทุกอย่าง หากเราไม่ทำอะไร พวกเขาจะคิดว่าตนเองสามารถทำทุกสิ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเรา พระเจ้าตรัส พระเจ้าจึงเสด็จลงมายังโลกเพื่อหยุดยั้งแผนการของมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้ภาษาเดียวที่มนุษย์ใช้กลายเป็นหลายภาษา ทันใดนั้น คนที่เคยสื่อสารกันอย่างเข้าใจง่ายดาย กลับไม่สามารถเข้าใจคำพูดของอีกฝ่าย ส่งอิฐมาให้ฉันสิ ช่างก่อสร้างคนหนึ่งตะโกน แต่เพื่อนร่วมงานกลับส่งค้อนมาให้แทนเพราะฟังไม่เข้าใจ ฉันต้องการน้ำมันดิน อีกคนร้อง แต่กลับได้ทรายแทน ความโกลาหลเกิดขึ้นทุกหนแห่ง งานก่อสร้างหยุดชะงัก เพราะไม่มีใครสามารถทำงานร่วมกันได้อีกต่อไป ในที่สุด ผู้คนที่ไม่สามารถพูดจาสื่อสารกันได้ ต่างแยกย้ายกันออกไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ในดินแดนต่างๆ ที่พวกเขาสามารถรวมตัวกับคนที่พูดภาษาเดียวกันได้ เมืองและหอคอยที่พวกเขาพยายามสร้างจึงถูกทิ้งร้างและไม่มีวันสร้างเสร็จ เมืองนั้นจึงถูกเรียกว่าบาเบล ซึ่งมีความหมายว่าความสับสน เพราะเป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงสับสนภาษาของมนุษย์ เรื่องราวของหอบาเบลเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลของความเย่อหยิ่งและการพยายามแสดงอำนาจเหนือพระเจ้า แม้ว่ามนุษย์จะมีความสามารถและความสามัคคี แต่หากใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่น การสร้างสิ่งเพื่อท้าทายอำนาจของพระเจ้า ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ยั่งยืน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ความเย่อหยิ่งนำมาซึ่งความล้มเหลว เพราะการสร้างหอบาเบลแสดงถึงความทะเยอทะยานที่ไม่เหมาะสม มนุษย์ควรตระหนักในขอบเขตของตนเองและให้ความเคารพต่อพระเจ้า ความหลากหลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้า การที่พระเจ้าทรงแยกภาษาของมนุษย์ออกเป็นหลายภาษา ทำให้โลกเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษา และวิถีชีวิต ซึ่งเป็นความงดงามที่เราควรยอมรับ สามัคคีเพื่อสิ่งที่ดี ความร่วมมือกันเป็นสิ่งที่ดี หากเป้าหมายเป็นไปเพื่อความดีงาม แต่หากใช้ความสามัคคีเพื่อการกบฏหรือสร้างสิ่งที่ผิดศีลธรรม ย่อมส่งผลเสียในที่สุด นี่คือเรื่องราวของหอบาเบล เรื่องที่เล่าถึงการกบฏของมนุษย์ต่อพระเจ้า และการสอนให้เราเรียนรู้ถึงการใช้ความสามารถ และพลังของมนุษย์อย่างถูกต้องและเหมาะสม
หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกระทืบไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ NiceEveryday